สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สวนป่าบางกระทุ่มนะคะ ได้จัดกิจกรรม Green Market ขึ้นมาค่ะ โดยการที่คนในชุมชนและเกษตรกรนะคะ ได้นำสินค้าของตัวเองที่มีอยู่แล้วค่ะมาแปรรูปให้ยกระดับมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะคะ ว่ากิจกรรมเป็นยังไงบ้างค่ะ ไปกันเลย
ตอนนี้เรากำลังเดินเข้างานกันค่ะ เพื่อนๆลองสังเกตต้นมะม่วงทางขวามือนะคะ จากแบบนี้ ให้กลายมาเป็นแบบนี้ ต้องขอบคุณพี่พีศิษย์เก่ามสยาม ที่มาช่วยจัดดอกไม้ตรงต้นมะม่วงให้สวยงาม รวมทั้งอาจารย์ชัดชนะ อีกทั้งเรายังได้มีส่วนร่วมในการช่วยตกแต่งสถานที่นี้ด้วย ในนามของมหาลัยมสยามค่ะ เป็นจุดเช็คอินที่สวยงามตระการตามากเลยค่ะ ยังมี
อาบน้ำด้วย 40ค่ะนะคะ ก็จะมีหลายที่ค่ะในการให้ความรู้นะคะ อย่างเช่นตรงนี้เลยค่ะ ในการปลูกแตงโมนะคะ อาจจะปลูกแต่ต้นนะคะ เล็กๆให้มันโตขึ้นค่ะ มีการปรับแต่งหรือว่าทำยังไงนะคะ ให้ลูกแตงโมนะคะ มีหวานฉ่ำแล้วก็ดัดแปลงให้มีคุณภาพเพิ่มมากขึ้นค่ะ อย่างเช่น ตรงนี้นะคะเราสามารถปลูกออกมาเป็นรูปหัวใจเพื่อเพิ่มมูลค่าได้ค่ะ เป็นจุดเช็คอินอีกหนึ่งที่นะคะ ที่สวยงามสามารถมาถ่ายรูปกันได้ค่ะ ในกิจกรรมนะคะก็จะมีการให้ความรู้เกี่ยวกับปลูกต้นอินทผลัมด้วยนะคะ มีการใส่ปุ๋ยการตัดแต่งใบค่ะทำให้มีต้นที่สวยงามและอยู่ได้นานขึ้นค่ะ
ในหลาย ๆ ซุ้มนะคะได้มีการแจกของและขายของค่ะ เป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์จากท้องถิ่นค่ะ เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้านะคะ และมีการให้ความรู้อีกมากมายเลยค่ะ วันนี้เป็นคาบเรียนของอาจารย์ชัชนะค่ะ อาจารย์ได้ให้พวกเราเข้าร่วมกิจกรรมนี้ด้วยนะคะ พวกเราได้รับความรู้ต่างๆ มากมายจากกิจกรรมนี้มากเลยค่ะ วันนี้นะคะเราได้มีโอกาสประจำอยู่ที่บูธของมหาวิทยาลัยสยามค่ะ โดยบูธของเรานะคะมาให้ความรู้ทางด้านการปลอดภัยทางการเงิน และความปลอดภัยทางด้านสุขภาพค่ะ โดยมีคณะบริหารธุรกิจ และคณะสาธารณสุขค่ะ คณะบริหารธุรกิจนะคะ ประกอบไปด้วยอาจารย์และนักศึกษาอย่างพวกเรามาให้ความรู้กับคนภายนอกนั่นเองค่ะ พวกเรานะคะได้มีการรวบรวม คนในชุมชนนะคะที่มีสินค้าอยู่แล้วแต่ไม่มีที่จำหน่าย หรือมีสินค้าอยู่แล้วแต่ต้องการเพิ่มมูลค่าของสินค้านั้นให้สูงขึ้น โดยการใส่โลโก้เข้าไปทำให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นค่ะ แต่อาจจะไม่มีโลโก้พวกเราก็อาสาทำให้นะคะ อีกทั้งนะคะยังมีคณะสาธารณสุขค่ะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคภัยต่างๆค่ะ ในกิจกรรมนะคะยังมีการนวดแผนไทยด้วยค่ะ เพียง 200 บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนตัวเรานะคะเราไม่กล้าในการนวดแผนไทยค่ะ นั้นเราส่งหน่วยกล้าตายไปดีกว่า ให้อาจารย์กับรุ่นพี่ไปนวดกันตามสบายเลยค่ะ ระหว่างที่เรารอรุ่นพี่กับอาจารย์นวดกดจุดอยู่ เราก็ได้ไปอ่านสมุนไพรไทย และผักไทยที่มีสรรพคุณเป็นยาได้เหมือนกันค่ะ เพื่อนๆรู้กันไหมคะ อย่างผัดกะเพราช่วยในเรื่องการขับลมได้ดีมากเลยนะคะ ในระหว่างนั้นเราได้ทานข้าวกลางวันไปด้วยค่ะ ข้าวกลางวันที่เราทานอยู่ก็คือ ขนมจีนน้ำยาค่ะ ตัวนี้เป็นอะไรที่อร่อยมากเลยค่ะ เราเมื่อเลยคิดไปว่าถ้าเส้นขนมจีนทำมาจากพืชผักและดอกไม้ที่มีสรรพคุณให้ประโยชน์แก่ร่างกาย อย่างเช่น เราทำมาจากอัญชันที่ทำให้ผมเราไม่ขาดร่วง หนาแน่นผิวพรรณดีเปล่งปลั่งจะเป็นยังไงนะ แล้วเราก็ยังคิดอีกว่าถ้าเราทำเป็นเส้นขนมจีนขึ้นมาแล้ว เราก็ควรจะให้มันเก็บได้นานเหมือนเส้นหมี่สำเร็จรูปจะดีกว่าหรือเปล่า จะเพิ่มความอร่อยและความหนุบหนับของเส้น และยืดเวลาในการกินของเส้นได้นานยิ่งขึ้น ถ้าเราเก็บในรูปแบบของแห้ง แต่ว่าพอเรามาทำแล้วยังมีความหนุบหนับของเส้นขนมจีนอยู่ โดยที่ของเส้นขนมจีนเรานั้นไม่ใส่สารกันบูดเลยแม้แต่น้อยค่ะ เราคิดว่าไอเดียนี้เป็นไอเดียที่ดีค่ะ เพราะระหว่างที่เราชมสวนอยู่นั้น ได้มีดอกอัญชันและดอกไม้ต่างๆที่สามารถกินได้ค่ะ เราเมื่อเลยคิดว่าถ้าเราเอาดอกไม้และพวกสมุนไพรที่ชาวบ้านคนในท้องถิ่นได้ปลูกอยู่แล้ว มาทำให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น ก็จะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมทำให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ โอ้โห นี่เหมือนที่อาจารย์สอนเราในห้องเรียนในครั้งที่แล้วเลย ข้อที่ 3 ตามรอยพ่อ เพื่อประโยชน์ส่วนรวมและความสุขอย่างยั่งยืน เราเห็นว่าชุมชนมีดอกไม้และสมุนไพรไทยที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนำมาแปรรูปเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนได้ อันนี้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม และอีกทั้งเมื่อชุมชนมีรายได้ แต่ละครอบครัวก็จะมีเงินไปจับจ่ายใช้สอย ไม่ต้องมีทุกข์ทางด้านการเงินอีกแล้ว นี่แหละความสุขอย่างยั่งยืน หลังจากนั้นอาจารย์และรุ่นพี่เราได้นวดแผนไทยเสร็จแล้วบูธของเราก็ได้เก็บเป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ได้พาเราไปล่องคลองแม่น้ำฝั่งธน เหมือนสมัยก่อนที่สัญจรทางเรือ เราตกใจมาก เรานึกว่าจะมีแต่อัมพวาที่เดียวจะไม่เกิดขึ้นกับฝั่งธน แต่พอเราล่องไปแล้ว เห็นต้นไม้เขียวขจี ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำมาก เป็นอะไรที่สวยงามมาก เราคิดว่าสิ่งนี้แหละ ที่ทุกคนอนุรักษ์ทำให้เราเห็นต้นไม้สองข้างทางที่สวยงามขนาดนี้ เราจะต้องช่วยกันอนุรักษ์เพื่อให้รุ่นน้องเราเห็นต่อไปนะ เป็นยังไงบ้างกันทุกคน สวยกันไหมสำหรับเราว่าสวยมาก และเราก็มีปิติเป็นอย่างยิ่งในการล่องเรือ ล่องเรือกันเสร็จแล้ว เราไปดูภาพความประทับใจกันดีกว่า ขอบคุณทุกคนที่เกี่ยวข้อง ขอบคุณค่ะ